ไม่ได้เรียนคอร์สนี้นะคะ ห้ามทำธุรกิจเด็ดขาดนี่หน่อยบอกเลยนะว่า จริง ๆ แล้วการทำธุรกิจในยุคนี้เนี่ยไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะถ้าในยุคนี้คุณยังไม่ได้รู้จักกับโลกออนไลน์ ยังไม่ได้ทำโลกออนไลน์เมื่อไหร่ธุรกิจของคุณ ต่อให้คุณจะไม่พัฒนาไปข้างหน้านะคุณก็กำลังเดินถอยหลังอยู่ ต่อให้คุณทำทุกอย่างเหมือนเดิมโดยที่ไม่หยุด แต่ถ้าคุณไม่ทำออนไลน์ คุณก็เหมือนกำลังเดินถอยหลังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่อยบอกเลยนะว่าคอร์สหนึ่งที่หลายคนถามมามากว่าถ้าจะเริ่มทำธุรกิจควรเรียนคอร์สไหนนิดหน่อยบอกเลยว่าแนะนำแทบจะเป็นคอร์สที่หน่อยใส่เต็มเนื้อหาไม่ยั้งเลยนั่นก็คือคอร์สขายของออนไลน์ให้พรีเมียมด้วยมือถือเครื่องเดียว คอร์สนั้นเป็นคอร์สที่ครบไม่ได้สอนให้คุณมาคลิกขายของออนไลน์ไม่ใช่ แต่มันคือกฎของการทำธุรกิจที่คนประสบความสำเร็จทุกแบบเขาทำกัน แต่เอามาปรับใช้ในกับโลกออนไลน์ และกับประเทศนี้ด้วย เพราะว่าเมืองนอกกับเมืองไทยไม่เหมือนกัน หลักการคล้ายกัน แต่สุดท้ายมันต้องเอามาปรับใช้เพื่อให้เข้ากับคนในที่นั่นให้มากที่สุด เพราะคนที่นั่นคือลูกค้าของคุณ แล้วอีกอันหนึ่งที่เนี่ยจะแนะนำก็คือคอร์สยิงร้อยให้ได้ล้าน Facebook Ad ถ้าเรียน 2 อันนี้พร้อมกันคุณจะเข้าใจกฎธุรกิจที่มันจะเป็นต้นทุนน้อยที่สุดในการเริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นความไม่รู้แพงกว่าความรู้ บางคนบอกโหคอร์สนิดหน่อยหลักหมื่น ถ้าคุณจะต้องไปเรียน MBA ที่ต่างประเทศอีกสักเทอมละล้าน 2 ล้านก็ได้เหมือนกัน หลักการเดียวกันแต่ข้อมูลมันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ยิ่งมีโควิดผ่านเข้ามาก็ยิ่งเปลี่ยนไปเร็วในแบบมากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นถ้านิดหน่อยแนะนำลงทุนในความรู้ก่อน ก่อนที่คุณจะไปเสียเงินให้กับความไม่รู้ มีหลายคนมากที่มาขอบคุณนิดหน่อยที่เรียนนิดหน่อยไปแล้วเขาเกือบจะไปเสียเงินเปิดร้านนู่นนี่นั่นหลักล้านหลักหลายล้าน พอมาเรียนรู้ออนไลน์เลยรู้ว่าอ๋อเขาต้องใส่ใจในเรื่องไหนก่อนที่จะไปเสียเงินขนาดนั้น เพราะฉะนั้น 2 คอร์สนี้นะถ้าคุณลงคู่กันขายของออนไลน์ให้พรีเมียม ยิงร้อยให้ได้ล้าน Facebook Ad 2020 2 คอร์สนี้นิดหน่อยให้ราคาพิเศษ ทักไปได้ที่ Line @officewithmax นะคะต้องแคปคลิปนี้ไปแล้วเดี๋ยวทีมงานจะให้ราคาพิเศษถูกกว่าปกติแน่นอน เพราะฉะนั้นความรู้ถูกกว่าการที่คุณจะเอาเงินไปลงให้กับความไม่รู้ เพราะฉะนั้นหาข้อมูลก่อนที่จะเสียเงินสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ